วันนี้เราจะมาทำแครกเกอร์ไส้สับปะรดแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่นะคะ ทำง่ายนิดเดียว วัตถุดิบก็มีเพียง2อย่าง คือ แครกเกอร์ตัวนี้ใช้ของ ฮับซิงนะคะ แครกเกอร์ของตัวนี้ฮับซิงค่ะ มีแครกเกอร์นะคะของฮับเซ้งถุงสีเขียว แล้วก็ ไส้สตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรดกวนนะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลย เริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกวันนี้ทำไส้สับปะรด ขนาดของแครกเกอร์ก็จะ ประมาณ 6.5 เซนนะคะ แต่ว่าพิมพ์ตัวนี้จะ 6 เซน เรากด เพื่อความสวยงาม เราเอาไปวางบนขนมก็จะได้ พอดีนะคะ อันนี้ พิมพ์กดสั่งใน Shopee ขนาด 6x6 ค่ะ กดให้ พอดีก็เท่าพิมพ์นะคะ ได้แล้ว พอกดเสร็จ ก็นำมาวางบนแครกเกอร์เลยค่ะ ง่ายๆ วางข้างใน แล้วก็ เอาอีกแผ่นประกบค่ะ ง่ายนิดเดียว เสร็จแล้ว ก็จะได้แครกเกอร์ สับไส้สดไส้สับปะรด มีไส้อะไรก็ใส่ไปนะคะ ทางร้านของเราจะทำไส้สับปะรดแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ ง่ายนิดเดียว และทางร้านของเราก็จะทำตามสั่งไม่มีการสต็อกไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ